เตรียมตัว เริ่มจ้า มาเลยจ้ามาเลย
ว้ายว้ายลงแล้วครับว้ายไปลูกไปว้าวว้าวว้าวโอ้ว้าวไม่พลาดเป้าเลยค่ะไปลูกไปโอ้ไปแล้วบานนี่เอาอย่ามาลงของข่อยเด้อข่อยเอาเว้ย เอา
มาเลยจ้ามาเลยจ้า ให้น้องเด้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 งจังหวะที
เอา เอา
อย่าให้น้องเด้งไกลเด้งใกล้ๆจังหวะทีๆมันค่อยเข้านะคะ
มันไปลงของท่องเรียนพุ่นบานนี้
มาเรื่อยๆจ้ามาเรื่อยๆเลย
เอา อย่าวิ่งผ่านนะลูก อย่าวิ่งผ่านนะลูกนะ
โอ้
โอ้
ไหลก็ได้นะโอ้
โอ้ โอ้
ยายเลี่ยนไหลไปหาเพื่อนหมด
โอ้ โอ้
หอ
โอ้
เลย
ไหลไปหาเจ้าที
เอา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 ไปแล้วเอา
โอ้ยหลงอ่ะไม่เป็นไรของฉันก็ไปหาเธอเหมือนกัน
มาเลยจ้ะมาเลยใครจะเอ็มดี
ไปเลยไปเลยอ้าวไปเลยหมุนไปเลยเอาไปเข่าเลยแม่ลูก
มาเลยมาเลยมาเรื่อยๆเลย
แม่ง แม่มันนี่ เธอ เธอขา เธอขาเธอขาบนเป็นเธอแขนเธอแขน โว้ว เธอต้องเรียน
มาได้เรื่อยๆมาได้เรื่อยๆ
เออ
ไหลก็ได้นะคะมันแรงเกินไปค่ะของยายเลี่ยนแรงเกินไป
ให้แกไปไป
โอ้ยายแปรดีแล้วนะยายแปรกำลังดีเลยค่ะ
กำลังดีจังไดผุนพานละบัด
กำลังดีค่ะ
ไหลเข้า
โอ้เข้าแล้ว
ไหลเข้าไหลเข้าลูกไหลเข้าเลยไหลเข้าสั้นละดีแล้วไหลเข้า
โอ้
ตันท่านจะควางเด้อ
เลย ไหลเข้าเลย ไปเด็ด ดองไป
ต้องเรียนจะเหลือจักกัน
เหลือหลายอยู่
เอา
ไอเลี่ยนเหลือเสียนยายแปรเหลือสี่เท่ากันโอ้ยยายแปรเหลือสาม
สี่เหมือนกันคันสาม
โอ้
ยายเลี่ยน
โอ้เข้าไหมลูก
มาเลยมาเลยมันแรงไปค่ะมันแรงไปโอเค
ว้าย
โอ้ยยายเลี่ยนเหลือสอง
โอ
เฮ็ดได้สิ้เข้ามาคือตัดทางเจ้าของสัน
ยายแปรเหลือ สามค่ะ
อุ้ยลัดทางเจ้าของไว้เบิดแล้วมีปองเข่าบ่เนาะลูกข่อยนี่
เปิดประตู เปิดประตู
เข่าเด้ลูกเข่าเด้
กะเอานะคะอย่าโยนใกล้ก็ได้โยนใกล้ตัวเองนะคะยายแปรก็กะเอาค่ะ อัดข้างหน้าค่ะยายแปรดีอยู่
ยายเลื่อนเหลือหนึ่งแล้ว
โอ้ยยายแปรแล้วเราข้างหน้าข้างหน้าค่อยๆก่อน โอเค เกือบไปแล้วอุ้ยเกือบไปแล้วมาระหว่างทองเลี่ยนกับทองแปรใครจะแน่กว่ากัน
อยู่ท้องเนี่ยบ่ได้หรอกมันต้องเปลวต้องเปลว
เยี่ยมพี่ ของคุณมาหาฉันก็ดีอยู่นะ
ยายแปรพลาดเองค่ะ ยายเลี่ยน
โอ้
มาเต็มเลี่ยนเลย
ชนะนะ
มา
จ้ะ
โอ้
ดูจากสีเสื้อแล้วสงสัยจะได้ตามสีเสื้อหรือเปล่า
เอ้ ยสีเสื้อเสือ
ถอดเสียเดี๋ยวนี้ได้ปะคะ
เธอจะเอาเหรอ
โอเค
ไปทองเล่นไป
ไปสองครั้ง มา
มามันมันเอามาเล่นมันแล้วเล่น
ได้ 50 บาท
โอ้เหมือนสีกางเกงเลย
ยังมีหวัง
สีเสีย
มีหวังอยู่อีกหนึ่งครั้ง
โอเค มาค่ะยายแปร
มาเด้อ บ่หมานเด้อมื้อนี้ มาเดี๋ยวนี้มาเด้อจาน
โอ้ยกรรมการก็ได้
ไม่น่าเลยเหรียญนิดเดียว
ให้มันได้
กินกรรมการให้ได้นะคะ
เอา
ไปมา
ได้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 
มัน 500 มาพันมา 20 บาท
โอ้ แป มันทำไมถึงดวงอย่างนี้
ดวงอะไรคะ
ดวงอะไร
ดวงเล็กไป